แล้วก็อยู่ในช่องโกโก้เกษตรแบนด์นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูที่ผมได้ถมดินใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณเล้าไก่นะครับ เล้าไก่ไข่นะครับ ในและ หน้าในเล้าไก่ไข่นะครับ ผมก็ได้ถมดินใหม่นะครับ ให้สูงกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ถมยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่เป็นหน้าข้อไก่นะครับ ผมก็ได้ถมดินนะครับ นี่ก็ถมดินเหมือนกันนะครับ เพราะแต่ก่อนมันเตี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นในสวนผักของเรานะครับ วันนี้ผมก็ได้ถมดินใหม่เหมือนกันนะครับ แปลงนะครับ เป็นที่เป็นแปลงนะครับ ให้สูงกว่าเดิมนะครับ เพราะน้ำมันจะท่วมนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพนะครับ ที่เป็ดได้มากินบวบนะครับ ไม่รู้มันเข้ามายังไงนะ ผมก็ ปิดมิดชิดหมดแล้วนะครับ นี่ที่ผมได้ เอาดินมาเทนะครับ อยากให้ปลูกผักอะไรตรงนี้ก็มาบอกได้นะครับ บอกกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงผักที่ทำจากสังกะสีนะครับ สังกะสีกระเบื้องนะครับ ผมได้มาต่อแถวยาวนะครับ แล้วก็ปลูกผักนะครับ นี่ก็เป็นมะเขือกับบวบนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ปลูกเลยนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ได้ถมเหมือนกันนะครับ เพราะดินมันเตี้ยนะครับ เป็นที่เตี้ยที่ต่ำนะครับ น้ำก็มาขังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ถมเหมือนกันนะครับ เพื่อให้แม่น้ำมันขังนะครับ แล้ว ยุงมันก็จะ มาออกลูกนะครับ ข้างในก็ถมด้วยนะครับ นิดหน่อยนะครับเพราะเพิ่งทำนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะให้มาดูคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ถมได้หลายวันอยู่นะครับ ขึ้นนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่าจะปลูกผักอะไรนะครับ ตรงนี้เนาะ ผมจะเอาไว้ยาวนวดเลยนะครับ อันนี้เป็นที่สูงกว่าเดิมเลยนะครับนะ ถูกแล้วก็ดีกว่าเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่รดน้ำผักเลยนะครับแห้งแล้งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ น้ำดูดไม่ขึ้นนะครับ ไฟดับนะครับแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมครับ บาดาลนะครับใช้บาดาลน้ำบาดาลนะครับ น่าจะเกี่ยวไฟดับแล้วนะเพราะว่า ฝนตกแล้วไฟมันดับนะครับแล้วมันก็ไม่ดูด ขึ้นมานะครับแล้วมันก็ลงคืนนะครับ บางทีมันก็ไม่เก็บน้ำนะครับ ลูกมะเขือนี้ก็สุกแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปทำพันธุ์ต่อได้นะครับเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็น พริกไทยนะครับที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็ตายไปหนึ่งต้นแล้วนะครับต้นนี้ก็งอกดีมากเลยนะครับ ได้ออกใบใหม่แล้วนะครับ เราต้องรอชมนะว่าจะได้กินผลตอนไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นผักสลัดที่ผมได้ปลูกนะครับ ที่ใครจำได้ไหมครับที่ผมทำร่มให้มันนะครับ ตอนนี้มันเหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับที่รอดนะครับ เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมนะครับ มันเป็นที่ต่ำนะครับ เพราะท่วมแต่ในสวนของผมนี่แหละครับ เพราะท่วมแต่ในนี้นะครับ แต่ในนอกก็ไม่ท่วมนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็ดที่มันมาเข้ามากินนะครับ มันกินเกือบทุกต้นเลยนะครับ ไอ้ต้นมันก็คล้ายๆมะเขือเทศนะครับ แต่ไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่มันก็เปื้อนพวกดินนะครับ ผมก็เพิ่งมาเห็นนะครับ ว่าใช่นะครับนะ มันก็เป็นพวก ใบยงใบหญ้านะครับเยอะแยะเลยนะครับ ต้องถอนทุกวันนะครับ อย่างทะเลนะครับที่ได้มา อัปเดตนะครับ หรือให้มาดู ที่ผมได้ ขุดดินมาใส่นะครับ ให้สูงกว่าเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ